บอกฉันหลงมัก เห็นนานน่าจะทำนั้นนี้ พอสีอะไรดีชมพูชมพู ไม่เอาดีกว่าน้ำเงินอุ้ยเขียว หนูชอบเขียว
คือมันแบบลงมานอนตรงนี้
<laughs> ดินนิวดินเหรอ
เออ
มา
มา
หนูใช้ปืนบาสุก้ากัน หนูจะยิงสีชมพูเพราะนิวเกลียดสีชมพู
เออ
ไป ไปซะไปซะไปช้า ไปซะไปซะไปซะ นิวทำเองเดี๋ยวก็ไป
เออครับป่ะ
ไปซะไปซะ ไป ไม่ต้องเหลือให้รอดหรอก อ่ามีคนทำสะพานตก หนูตายเลยอ่ะไม่เป็นไรหนูยังเกิด
อ่า
จะต้องไปแก้แค้นสีชมพูแล้ว
เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันมาได้ไง ออกไป ฮ่าดูยิงมันตายเองอ่าแล้วนิวก็ติดบั๊กเลยเนี่ยเห็นไหม
ว่า อืม เออเอออ่า
ไปเรืออีกฝั่งหนึ่งของเราอีกว่า
อืมเออ
นิวเห็นนะ เอา ดูสิ
เออ
ดูมันทำ
เออรับได้ยิงเลยเออ
นั่นไงสีส้ม
ยิงอ่า
ตายไปซะ หนู
เออ
เดี๋ยวนะหนูตกแป๊บนึง เรามีปืนใหญ่
เออ อ่าตุ้มอ่า
สีส้มไว้ เอาเอานิวตายเลยมันมีคนผลักนิวอ่ะ
เออ รับไปแล้วไปแล้ว ฮะ
อะไรเงิน
เอานี่จะกระโดดตกเรือทำไมเนี่ย
อืม
ได้เจอแบบนี้ใช่ไหมเอาได้นะ
เออเออ
ขอเอาสักจึกหนึ่ง โอ้ดูสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แอบยิงไปแบบมัวๆซัวๆ
เออ
ไปซะเจ้าเรือสีส้ม เฮ้ยสีชมพูมา
เอาเอาเอา
มันขับหนีมันขับหนีมันขับหนี
เออเออ
มันขับหนีมันขับหนี
เออเอา
เออ มันขับหนีมันขับหนีมันขับหนี
สีส้มสีส้ม เออ
มันตายอุ้ยทำไมสีอื่นมันมายุ่งเยอะจังวะ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวจะค่อยๆยิงมัน เอาแล้วไปยิงตัวตัวเองโอ้
อืม สีส้มสีส้ม
สีเขียวถูกกำจัด
อ้าวสีเขียวถูกกัดแล
ว้า ย้
ว
จะยิงสีชมพูไหม เอาไม่ตายอีก กินด้วยก้านกล้วยกินก้านกล้วย เอานิ้วตก
เออ
ได้
เออตาย
อีกแล้วเหรอ
เออสีฟ้าสีฟ้า
ใครยิงนิ้ว
เออ โอ้เออ
ประมาณนี้ได้ไหมเอาอ้า
เออตาย
ทำไมอ่ะ
เหลือพังแล้ว
ไม่พัง
ดูสิผูเลยอ้าตายตายตายูตาย
ตายไปแล้วสีชมพ อ่า
อ่า
สีชมพูถูกกำจัดแน่นอน เพราะนิวคนเดียวเลยนะเนี่ยที่กำจัดสีชมพูอ่าเปียง
เปลี่ยงเล ย
ไม่เหลือให้หรอกอ้า
อ่าตาย
ว ยังไม่ยังกิ้งกิ้งเฉยๆ อี ตรงนี้แหละตรงนี้กัน พอเฮ้ยเฮ้ยสีเราจะชนะแล้ว
เว้ ยสีส้มสีส้มพังพังพัง
สีเราจะชนะแล้ว สีส้มพังสีชมพูก็พังอย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินสีส้มถูกกำจัด
อืม สีส้มถูกจัดเลย
แล้วสี ฟ้าของเราล่ะ
ยังยังเหลือสีผูเฮ
อ๋อ้ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ย ยัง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 
สีชมพูเลยสีชมพู
สีผูตุกจัดเลย
สีชมพูถูกกำจัด สีเราคือน้ำเงิ
สีเงินชนะเออ
น เย้พ่อนิวคนเดียวแล้วเนี่ยนิวยังลุม
อย่า
นิวลุมสีชมพูอยู่คนเดียวเลยอะ คนอื่นไม่รู้มาคนอื่นไม่รู้สีอื่น เขาเขาบินกันยังไงนิวมีแต่เรือ น้ำเงิน
เออ น้ำเงินห้าแล้วหกเจ็ดเออ
ครบแล้ว เอา
อ้าวสีอื่นไม่มี
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เออ
สีน้ำเงินเหมือนเดิมจ้า ยิงไปเลยปืนใหญ่ยิงไปเลย
เออ
ใช้งานใช้งาน ยิงไปเลยยิงไปเลย
เออเออ
ใช้งานใช้งาน ใช้งานทุกเครื่อง
เออ
โอ้ยมาสีเหลืองก็เละแล้วว่าดูสิเรือเรายังแค่เลอะนิดเดียวเอง
เออ
พอดูนะ
เออ
ปัง
เออ
นี่ไงอันนี้เราใช้ได้แล้ว ยิงไปเอาเอามันพี่อาหารผิดทาง
เออไป
เดี๋ยวนะ
ยิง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 เออ
ไปมันมา
เออ เออเอ
มันยิง
ย
เดี๋ยวนิวจะเดี๋ยวนะมันมีคนมีโปรอ่ะ ขับเรือไป
เออขับขับเล็กไปแค่เล็กเล็ก เออ อ่าตาย
เอา มันมีคนมีโปรอ่ะ
เออนั่นอยู่บนเรือนะอยู่บนเรือ เออตาย
เรือเราจะเละแล้วอ่ะ
อืม เป่ายิงแรกเลย อ่า
มันมีคนมีโปรบินน่ะ
อ่าเออ
นะ
ได้
แต่มันจะเละกว่าดิ พอดูดิเรือนิวยังมีโครงดูดิ
เออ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 
แล้วดูมัน
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มัน ไปเออ
อุ้ยเรายิงได้นิดเดียวด้วย
โยน อืม
นะยิงนู่นก่อน
ยิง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 
ตกน้ำอีกตาย
อ่า
เออแล้วก็เกิดที่ดีด้วย ยิงเรือยิงมันยิงเรือมัน
เออเออเออ
สภาพดูเรือของเรายังมีโครงนะเนี่ยเอา
อืม เออ
ตายเลย ไหน
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ่าตายตายเออ
เอีย ตายไปซะ อุ้ย ไม่มีโครงแล้ว
เออ
แต่เรายังมีดู
เออไอ
เย้ ชนะ
ชนะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่หนูชนะ
อืม
เย้
เย
สีน้ำเงินชนะ
้
หนูก็บอกแล้ว
เออ
ว่าใครมาใครมาทีหลังตาย ใครมาทีหลังได้ก่อน
นะเออ
อุ้ยเอาสีอะไรดีม่วงได้ไหม ไม่ไม่ได้ฟ้า
สีม่วงและเออ
อยากอยู่กับเพื่อนคนนี้ ได้อยู่สีส้ม
เออ
สีส้มมีตัวโคตัวตึง
เออ
อ้าวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เออ
เอาไปสิใครยิงอ่ะ
เอา เอาเอาเอาเออ
สีชมพูเหรอ ได้เปิดปืนใหญ่เลยเพื่อนเปิดปืนใหญ่ไปเลย
ยิงเอออ่าเออ
เปิดปืนใหญ่ไปเล ย เมื่อกี้ปืนใหญ่ช่วยชีวิตเรามากเลยนะ
อืม เปิดหน้าเอาเปิดแม่เปิดใหญ่สิบห้าสิบห้าแล้วยิง
เอามันมาได้ไงนะเนี่ย
ยิงสีผู
หก
อืม
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไป
เออ นี่เร็ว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 รีบรีบ
ไอตรงนี้เหรอไอสีม่วงเหรอ
เออ โอ้นั่น
โอ้
นั่น
ยไม่มีแล้ว
เออ
เอาตายเลยเอาอยู่สีชมพูแทน
เออ
เราอยู่สีชมพูสงสัยเมื่อกี้บั๊ก
เออ
เมื่อกี้เป็นการบั๊กเพราะว่าเมื่อกี้เราเราโดนจับมาอยู่สีชมพูแล้ว
อืม
เมื่อกี้สีชมพูมันยิงแล้วแสดงว่าสีชมพูตึงหูเราดูสีเมื่อกี้สีที่เราอยู่อ่ะยิงไปเลย
อืม อืม
ปัง ฮ่ายิงทุกสีเลย
ตุ้มก
ดุงสีม่วงด้วยสีม่วงคงเยอะ
็
คงเยอะดีนะ
อืม
เอา
เอา
เอาอยู่สีเขียว
อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมหนูเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยโอ้โห โอ้โหสีส้ม
สีส้มหาง
สีม่วงอ่ะอันนั้นดีนะอ้าว
สีฟู
สีชมพูถูกกำจัด สีส้มถูกทำลาย
อืม
ถูกกำจัดไปแล้วด้วยแล้วเราสีสองคน
อืม เออเออโอ้ยสีสีเขียวบินว่อนเลย
ใช่แต่สีสีเขียวจะมีแค่นิดเดียวแต่ว่าดูบินดู
อืม
มีแต่คนตัวตุง ยิงมันยิงมันยิงมัน
อืม
ยิงมัน สีอื่นก็ไม่ต้องยุ่งแล้วเพราะว่ามันไม่อยู่แล้วเหลือแค่สีม่วงเย้
เออ
เออ
อ่า
แอะ ลาย
เออ
เตรียมดาบมันก่อนมันมาแล้ว
เออ เราลังระวัง นั่นเออ อืม เฮ้ยแต่
อ่ะ
เอ็มนี่นะพ่อ เอเอ็มน่ะนาเขาเล่นน่ะ
ฮะ
คุณน็อตน่ะเนาะ
อืม
นาเขาเล่นนะแกถูกจะเรื่องแก พาคนจนหายนี่นี่นี่นะ แกเสียงดูเนาะ เขาหมดเขาไว้
เออเอ
อ้าวอยู่สีม่วงแล้ว
อสีสีม่วง
อ้าวเราโดนย้ายไปย้ายมา
อืม
ยิงมัน
อืม
เย้ ชนะ
ก็เลยเขาเล่นไปเนาะพ่อเนาะ
เขาเห็นเราชนะหรือเปล่า เย้
พ่อเขาเขาไว้
สีม่วงชนะ